สวัสดีครับ วันนี้จะมายกตัวอย่างการกดเครื่องคิดเลขหาค่าเฉลี่ยค่าเบี่ยงเบนของประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะครับ โดยใช้โหมด Stat นะครับ เครื่องวันนี้เราจะใช้เป็นรุ่น เอฟ เอ็กซ์ แปดสิบห้า อี เอส Plus นะครับ อย่างแรกเราก็เปิดเครื่องกันนะครับ อย่างที่สองเราต้องเลือกโหมดก่อนนะครับ โหมดจะอยู่ปุ่มโหมดจะอยู่ข้างเครื่องปุ่มเปิดเครื่องนะครับ เรากดปุ่มโหมดครับ เราใช้โหมด Stat นะครับ โหมด Stat จะอยู่หมายเลขสองนะครับ จากนั้นเรามาดูครับมีแค่ตัวแปรเดียว เราก็จะกดหมายเลขหนึ่ง เราก็จะได้ช่องมานะครับ จากนั้นเราก็ใส่ตัวเลขลงไปครับ ห้า เจ็ด แปด สิบสอง สิบหก สี่สิบ สามสิบ เราสามารถกดเลื่อนดูได้นะครับ ว่าเราใส่คำตอบลงไปถูกไหม ถ้ามั่นใจแล้วเราก็กดคำตอบลงไปกด เอ ซี ครับ จากนั้นกด Shift จากนั้นกดหมายเลขหนึ่งครับ เราจะหาเราจะรู้คำตอบเรากดมาที่หมายเลขสี่นะครับ ค่าเฉลี่ยของประชากรและค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างจะเป็นคำตอบเดียวกัน เรามากดหมายเลขสองนะครับ กดเท่ากับ จะได้มาอยู่ที่ สิบหกจุดแปดห้าเจ็ด นะครับ จะตรงนะครับ จากนั้นเรามาดูค่าอื่นเราก็กด เอ ซี เหมือนเดิมครับ จากนั้นกด Shift กดหมายเลขหนึ่ง กดหมายเลขสี่ครับ เรามาดูค่าต่อไปจะค่าเบี่ยงเบนนะครับ ของกลุ่มประชาของกลุ่มประชากร อันนี้เรากดหมายเลขสามครับ เท่ากับ จะได้อยู่ที่ สิบสองจุดสองศูนย์เจ็ด นะครับ เราปัดขึ้นเป็น สิบสองจุดสองสี่หนึ่ง นะครับ ก็จะตรงนะครับ จากนั้นอีกค่าหนึ่งเป็นค่าเบี่ยงเบนของกลุ่มตัวอย่าง กดไหมครับ กด เอ ซี กด Shift กดหมายเลขหนึ่ง กดหมายเลขสี่เหมือนเดิมครับ จากนั้นกดจะอยู่ที่คำหมายเลขสี่นะครับ กดหมายเลขสี่ กดเท่ากับ ค่าจะออกมาที่ สิบสามจุดสองสองหนึ่งห้า นะครับ เราก็ปัดเป็น สิบสามจุดสองสองสอง นะครับ คำตอบก็ตรงนะครับ การยกตัวอย่างก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการกดเครื่องคิดเลขหากำสมการถดถอยนะครับ และ Sigma X Sigma Y รุ่นเครื่องคิดเลขที่เราจะใช้วันนี้นะครับ จะเป็นรุ่น เอฟ เอ็กซ์ แปดสิบห้า อี เอส นะครับ <coughs> เรามาดูโจทย์นะครับ จากโจทย์จะให้ว่าโรงงานแห่งหนึ่งต้องการหาความสัมพันธ์ระหว่างค่าขนส่งแสนบาทกับค่ายอดสั่งซื้อนะครับล้านบาท เพื่อพยากรณ์ยอดสั่งซื้อเดือนหน้า จึงใช้ข้อมูลค่าขนส่งและยอดสั่งซื้อเดือนหน้านะครับของปีที่ผ่านมา จะให้มาสอง step นะครับ step แรกกอไก่จงหาสมการแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง ค่าขนส่งกับยอดสั่งซื้อนะครับ ขอไข่จงทดสอบสมการค่าถดถอยที่ได้จากข้อกอไก่ที่อัลฟา ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ โจทย์ข้อนี้จะให้มาเป็นสองตัวแปรนะครับ เราต้องมาหาตัวแปร อิสระกับตัวแปรตามนะครับ ตัวแปรอิสระเราจะแทนด้วย ค่าขนส่งนะครับ จะแทนด้วยตัวแปร x นะครับ ส่วนตัวแปรตามจะเป็นยอดสั่งซื้อนะครับ จะแทนด้วยตัวแปร y อีกอย่างที่เราได้จากโจทย์นี้ก็คือจะเป็น n นะครับ n คือจำนวนเดือนทั้งหมดในหนึ่งปีนะครับ จากนั้นเราจะมาหาตัว sigma x และ sigma y นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องคิดเลข เราเปิดเครื่องคิดเลขก่อนครับ จากนั้นกดที่ โหมดนะครับ หรือเมนูเพื่อเลือก โหมดนะครับ เป็นโหมด stat นะครับ โหมด stat ของเครื่องนี้จะอยู่หมายเลขสองนะครับ เรากดหมายเลขสอง จากนั้นเราก็มาดู ว่าเราใช้เป็นสองตัวแปรนะครับ จะอยู่หมายเลขสอง เรากดหมายเลขสองครับ จากนั้นเราจะได้ได้ช่องมาสองช่องนะครับ เป็นช่อง x และช่อง y เราก็ มาเอาค่าจากที่โจทย์มาใส่นะครับ เราก็ใส่ช่องช่อง x ก่อน จะมี ศูนย์จุดเก้า สอง สามจุดสอง สี่ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดหก ห้าจุดหก ห้าจุดแปด หก หกจุดสี่ หกจุดสาม เจ็ดจุดหนึ่ง พอเราใส่ช่อง x เสร็จเรามาใส่ช่อง y นะครับ เราก็กด ลูกปุ่มเลื่อนซ้ายเลื่อนซ้ายขวาได้นะครับ เป็นปุ่มเลื่อนขวาเป็นช่อง y แล้วกดปุ่มเลื่อนขึ้นบนครับ จากนั้นเราก็มาใส่ช่อง y ต่อนะครับ ก็จะมีเป็น ยี่สิบ สามสิบห้า ยี่สิบเอ็ด สามสิบ สามสิบแปด ยี่สิบ สี่สิบเอ็ด สามสิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด สี่สิบเจ็ด หกสิบ พอเราใส่ครบทุกช่องนะครับ เราก็สามารถตรวจทานได้นะครับว่าเราใส่เลขตรงไหม ถ้าเรามั่นใจแล้วเราก็กด ยืนยันคำตอบนะกดที่ เอ ซี นะครับ จากนั้นเรามากดที่ชิปครับ กดหมายเลขหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราจะหา ซิกมา x ซิกมา y นะครับ เราก็กด ซัมเพื่อดูนะครับ กดหมายเลขสาม มันจะขึ้นหน้าตามาแบบนี้นะครับ อันนี้ผมจะใส่คำตอบไว้แล้วนะครับ แต่เราจะมาดูว่าเมื่อกี้ที่เราหากันมันถูกต้องไหมครับ เรามาดูค่าแรกนะครับ เป็น sigma x เรากดดู sigma x จะอยู่หมายเลขสองนะครับ กดหมายเลขสอง กดเท่ากับ ก็ได้ห้าสิบหกนะครับ ก็ตรงนะครับ จากนั้นเรามาดูตัวแปรอื่นนะครับ เราก็กด เอ ซี เหมือนเดิม จากนั้นเรากด shift หมายเลขหนึ่ง กด sum หมายเลขสาม เราก็มาดูต่อไป sigma y นะครับ อยู่หมายเลขสี่ กดหมายเลขสี่ กดเท่ากับ ก็จะได้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็ถูกต้องนะครับ เรามาดูตัวแปรอื่นต่อนะครับ จะเป็น x y กดใหม่เหมือนเดิมนะครับ เอ ซี กด shift กดหมายเลขหนึ่ง กด sum นะครับ แล้วก็มาดู sigma x y อยู่ในหมายเลขห้า เราก็กดหมายเลขห้านะครับ กดคำตอบ ก็จะได้อยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบเก้าจุดสาม นะครับ ต่อมาเราจะมาลองดูว่าตัว x กับตัว y นี้ตรงกันไหม เรากด เอ ซี กด shift กดหมายเลขหนึ่ง ถ้าเป็นตัว x bar y bar นี่ครับ มันต้องใช้คำสั่งเป็นหมายเลขสี่นะครับ ที่เขียนว่า bar y นะครับ แล้วกดหมายเลขสี่ มันจะขึ้นมานะครับ เนี่ย ถ้าเป็นตัว x จะอยู่หมายเลขสองนะครับ เรากดหมายเลขสอง กดเท่ากับ มันก็จะได้อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ถูกต้องนะครับ ต่อไป y กด เอ ซี เหมือนเดิมครับ กด shift กดหมายเลขหนึ่ง จากนั้นเรามากดหมายเลขสี่เหมือนเดิมครับ เรามาหา y หมายเลขห้า ก็เท่ากับ ก็จะได้ที่ สามสิบแปดจุดศูนย์แปด นะครับ ก็ตรงนะครับ แล้วถัดมาเรามาหาค่า b และค่า a นะครับ ค่า b สูตรก็จะได้ประมาณนี้นะครับ พอเราได้สูตรมา เราก็เอาตัวแปรที่เราได้ครับ มาใส่แทนค่าในสูตร จากนั้นเราก็มากดในเครื่องคิดเลขนะครับ มันก็จะออกมาประมาณ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ ส่วนค่า a นะครับ ก็จะหาจาก y ของตัวนี้นะครับ ลบด้วย b ที่เราได้เมื่อกี้ คูณด้วย x นะครับ x ก็คือตัวนี้นะครับ แทนค่าได้ก็จะเป็น สามสิบแปดจุดศูนย์แปด ลบ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ วงเล็บ สี่จุดหกหก วงเล็บเท่ากับ สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าคำตอบมันตรงไหม เราต้องมาเลือกโหมดก่อนนะครับ เพื่อปรับเป็นโหมดธรรมดานะครับ โหมดธรรมดาจะมาที่หนึ่งนะครับ เพื่อคำนวณ เราก็ใส่ค่านะครับ กดเท่ากับ ก็ตรงนะครับ สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง